วันจันทร์มันเรียนเยอะ อังคารก็งานหนักแทบไม่ได้พักทั้งวันนะ
คุณมิ้นกับคุณน้ำหวานเชิญครับ สวัสดี เอาละครับ มาแรงมากนะฮะทำไมเหรอทำไมเหรอกระแต
แม่
นี่แม่จริงแม่จริงๆเหรอ
แม่จริงๆค่ะๆผู้ให้กำเนิด
แม่จริงๆเอาเสียงเหมือนแม่ไหม
มีคล้ายค่ะ
มีคล้าย
มีคล้าย
โทรศัพท์อะขนาดบอสหนูโทรมาทุกวันอะแม่รับสายแทนเขาก็ยังฮัลโหลกระแตแม่ปลอมเป็นแต่อะ
นี่เฮ้ยนี่นี่
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วยืนอยู่ พี่ว่าจะยกให้ใคร
พี่พูดกับใครพี่พูดกับใครพี่พูดกับ
พูดกับมึงพูดกับมึง
จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยรักใคร จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยนอนกอดกับใครจะบอกให้รู้ว่าฉันเคย คิดถึงใคร
ก็จะแบบยิ้มแบบเหมือนโดนสะกดจิต
เออชอบเป็นหน้าตาเหมือนชอบเหมือนแอบชอบเขาอ่ะ
หน้าตาเหมือน
นี่คุณไม่ต้องมาส่งส่งยิ้มแน่แฟนนู่นแฟนทิ้งนั่น
เขาร้องเหมือนผมเวลาผมมาร้องทีไรผมก็เป็นแบบนี้ทุกทีเลย
สายลมจางๆยังล่องลอยจากแดนไกลกระซิบคอยบอกเบาๆเตือนให้เราลืมตา
ร้องดีมากร้องดีมากลูกร้องดีมากร้องดีมากร้องดีจริงๆ
เดี๋ยว
สุดยอดอะไร
อันนี้เขาต้องดีอยู่แล้วสิไม่ธรรมดา
ไม่ได้เลยเลยบอกว่าวันนี้จะมาร้องให้พี่เมธีเท่านั้นเอง
ใช่
ครับ
ค่ะ
พี่เมธีครับไม่ได้อะไรเลยครับ
เด็กมันยังไม่บ่นอะไรสักคำเลย
เด็กมันไม่บ่นกูนี่บ่นกูนี่
ไม่ใช่ไอ้หุยหุยนี่ไม่ใช่จ้านะไอ้ข้างๆ
ไม่ใช่จ้าอีนี่อี อีลิมนี่หัวหัวมา หัว คืออะไรคืออะไร
รักเหมือนของหนูค่ะ
หลายครั้งแล้วนะหลายครั้งแล้วนะ
ไม่ทำไมดูหน้าคุณไม่แบบว่าเฮ้ยอะไรให้มันได้ครึ่งหนึ่งของยายคนนั้นน่ะ
หนึ่งสองสาม
นี่เธอฉันบอกนะถ้าเกิดเธอไม่แลดนี่คนอื่นเอาไปกินหมดนะ
รู้เอาไว้คำคำแต่ไม่ทำก็ไม่บังคับ ฉันและก็แค่เลิกกับจะจับที่เธอไว้นอกบัญชี มีแฟนแล้วก็ต้องใส่ใจไม่อย่างนั้นละไม่เห็นต้องมี ข อกง่ายๆอย่างนี้ก็ไม่เห็นจะยากอะไร
จะมาไหมเนาะปีนี้จะมีแฟนไหมเนาะปีนี้ปล่อยให้รอลุ้นมากี่ปีและปีนี้ต้องรออีกไหมอยากเจอเนื้อคู่แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่อยากร้องเพลงรออยู่ก็มีได้ยินบ้างไหม จะมาไหมมาไหม
ที่นี่ที่เดียวทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่องสามสิบหก
จะมาไหมมาไหม
ศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ สองทุ่มสี่สิบห้านาที